ทำไมลิปรุ่นนี้ไม่ mass ลื่นเกลี่ยง่ายมาก ทุกคนเนื้อดีมาก Dior Rouge เบอร์ 505 Sensual Velvet เป็นรุ่นที่เบลอร่องปากได้ดีมากทุกคน จริงๆ หนูนาเป็นคนมีรอยย่นตรงแบบปากเยอะมากนะทุกคน พอทาลิปรุ่นนี้เข้าไปแล้ว ตัวเนื้อลิปอะเข้าไปในร่องเติมเต็มเหมือนฟิลเลอร์ปากเลยทุกคนดูดิ feel like silky อะทุกคน มัน blend ง่ายมากๆ ดูดิ เบอร์ 505 นางจะเป็นความนูดมีความติ่มส้มออกมานะคะ แล้วพอเราเกลี่ยลงมาเนี่ย มันเหมือนเป็นเงาใต้ปากของเราจริง ๆ คือปากเราจะดูอิ่มขึ้นเลยทุกคน เราสามารถเติมเนี่ยที่ขอบปากเนี่ยนะ ใช้นิ้ว blend naturally มาก ลิปรุ่นนี้คือเนื้อนุ่มเกลี่ยง่ายมาก ใช้นิ้วเกลี่ยเนี่ยเบลอได้สวยมากๆ คน warm tone ควรมีเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีลิปนูดแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ Rouge Dior เบอร์ 505 บอกเลยว่าเป็นลิปกันตายที่จะต้องพกติดกระเป๋า ส่วนใครที่เป็นสาว cool tone นะคะทาลิปรุ่นนี้นะคะ รองพื้นไปก่อน แล้วเราก็ใช้ลิป cool tone ของเรานะคะ แถมรุ่นนี้นะบอกเลยกลบสีปากได้มิดจริงๆ ใครอยากได้ลิป counter brand ดีๆสักตัวนะคะ แนะนำตัว Rouge Dior เลยค่ะ โดยเฉพาะสีเบอร์ 505 นะคะ เป็นสีที่ใช้ได้ทุกวันไม่เบื่อจริงๆทุกคน แล้วเข้ากับลุคการแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นโทนนูดส้ม เป็นโทนชมพูก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าสีนี้นะคะ
ไป
505 เป็นสีที่คน warm tone ทุกคนต้องมี